ไพ่อยากเตือนอะไรคุณก่อนสิ้นปีนะคะ คุณผู้ชมมาดูกันค่ะ ก่อนจะไปดู คำเตือนนะคะจากพี่ไพ่ดูพลังงานของคุณผู้ชมกันก่อนนะคะสามใบ ว่าตัวของคุณผู้ชมเป็นยังไงบ้างนะคะ ตอนนี้ ไพ่ใบแรก คุณผู้ชมเป็นคนมีเซนส์นะคะ เป็นพ่อหมอแม่หมอได้นะคะ เป็น เป็นพ่อหมอแม่หมอ เป็นคนพยากรณ์นะคะ เป็นคนพยากรณ์ได้นะคะ เป็นคนที่มีอารมณ์สองขั้วนะคะ คุณผู้ชม <laughs> เห็นไหมคะ เสาสีดำกับเสาสีขาว คุณผู้ชมถ้าดีก็ดีสุด ดีดีสุดๆนะคะ แต่แต่ถ้าคุณผู้ชมได้ร้ายก็ร้ายสุดๆเหมือนกันนะคะ อืม เป็นคนมีเซนส์ดีด้วยนะคะ เป็นคนอารมณ์สองขั้วนะคะ คุณผู้ชม เป็นคนอารมณ์อ่อนไหวค่ะ ดีสุดร้ายสุดนะคะ คุณผู้ชม <laughs> อ้าว ตอนนี้คุณผู้ชมอยู่กับครอบครัวนะคะ ครอบครัวก็มีความสุขดีนะคะ คุณผู้ชมอาจจะ อยู่กับครอบครัวนะคะ เห็นไหม นี่ อย่างมีความสุขนะคะ ช่วงนี้ก็ไม่มี สิ่งไม่ดีอะไรมากระทบนะคะ ก็มีความสุขดีกับครอบครัวนะคะ และคุณผู้ชมก็กำลังมีความรักด้วยค่ะ ช่วงนี้คุณผู้ชมมีความรักนะคะ ว้าวค่ะ แล้วมาดูนะคะ สิ่งที่ไพ่อยากบอกอยากเตือน คุณผู้ชมก่อนสิ้นปี มีสิ่งไหนบ้างที่ไพ่อยากบอกอยากเตือน หรือสิ่งที่คุณผู้ชม ยังไม่รู้นะคะ ที่ไพ่ก็จะบอกนะคะ มาค่ะ มาดูกันนะคะ ที่ไพ่อยากบอกอยากเตือนอะไรคุณนะคะ ก่อนสิ้นปี แม่หมอขอพลังงานไพ่ ห้าใบเลยนะคะ สิ่งที่ไพ่อยากบอกอยากเตือนคุณผู้ชมนะคะ ไฟหลุดไพ่หลุดโฟกัสค่ะคุณผู้ชม <laughs> อ่ะ ไพ่อยากบอกอยากเตือนอะไรคุณก่อนสิ้นปี หาเวลาพักผ่อนบ้างนะคะ คุณผู้ชม คุณผู้ชมช่วงนี้อาจจะมีอาการปวดหลังนะคะเนี่ย ไม่สบาย ปวดหลัง ปวดต้นคอนะคะ มีอาการ ปวดเมื่อยตามร่างกายนะคะ คุณผู้ชมอาจจะนั่งนานเกินไป หรือนอนนานเกินไปไม่ได้ออกกำลังกาย ให้เตือนให้คุณผู้ชม ลุกเดินบ้างนะคะ จ็อกกิ้งบ้างอะไรบ้างนะคะ ผ่อนคลายกล้ามเนื้อนะคะคุณผู้ชม อย่านั่งนานหรือนอนนานเกินไปนะคะไพ่เตือนห่วงเรื่องสุขภาพนะคะ อืม ช่วงนี้คุณผู้ชม ทำงานออนไลน์หรือเปล่าคะ การสื่อสารออนไลน์ ต่างประเทศต่างถิ่นต่างแดนนะคะคุณผู้ชม เนี่ย ให้ ให้ The World ขึ้นนะคะ มีการสื่อสารต่างถิ่นต่างแดน มีการท่องโลกกว้างนะคะ ช่วงนี้นะคะคุณผู้ชม ไพ่เตือนให้คุณผู้ชมระวังคำพูดนะคะ ระวังคำพูดระวังการสื่อสารทางออนไลน์นะคะ ให้พูดแต่สิ่งดีๆนะคะคุณผู้ชม ให้สื่อสารเฉพาะแต่สิ่งที่ดีนะคะ ที่เป็นประโยชน์นะคะคุณผู้ชม การสื่อสารค่ะไพ่เตือนนะคะ เรื่องการสื่อสารนะคะ มาดูอีกสิคะ อืมเตือนเรื่อง มัวลุ่มหลงมัวเมานี่แหละค่ะ ไพ่ The Devil เป็นไพ่ปีศาจนะคะ เป็นไพ่ เป็นไพ่ที่ ทำให้เรา อาจจะ หลงไปนะคะ หลงไปหรือ เอ่อ ทำสิ่งนั้นมากเกินไปอะไรอย่างนี้ก็ได้ค่ะ หรือไม่คุณผู้ชมช่วงนี้อาจจะ มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่คุณผู้ชมทำแบบ ทำมากเกินไปหรือว่าทุ่มเทมากเกินไปนะคะ เกี่ยวกับ ออนไลน์ก็ได้นะคะเนี่ย ทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดมากเกินไปนะคะ ไพ่เตือนว่าให้คุณผู้ชม อย่า อย่าทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดมากเกินไปนะคะ ให้ทำแต่พอดีนะคะ ให้มีคำว่าพอดีนะคะ ไพ่เตือนนะคะ คุณผู้ชมอาจจะ หลงในสิ่งที่คุณผู้ชมทำตอนนี้ คุณผู้ชมอาจจะทุ่มเททั้งกายทั้งใจ ทำแบบทั้งวันทั้งคืนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จนหลงลืมการรักษาสุขภาพตัวเองนะคะ ให้หันมาทำเฉพาะพอดีพอดีนะคะ คุณผู้ชม อาจจะเกี่ยวกับเนี่ยนะคะ การอะไรนะคะ เลื่อนเลื่อนฟีดใน ในมือถือนะคะ TikTok นะคะ Facebook ไลน์ นะคะเอ่อ YouTube เงี้ยค่ะ การที่อยู่กับ มือถือมากเกินไปนะคะคุณผู้ชมให้เตือนนะคะ อืมให้พักผ่อนบ้างนะคะ พักสายตาบ้างนะคะ มาดูกันอีกนะคะ อืม ไพ่ใบนี้นะคะ เป็นไพ่โชคลาภ เป็นไพ่ โชคลาภไพ่มีความ สิ่งของมีค่านะคะ สิ่งที่ไพ่อยากบอกอันนี้อาจจะไม่ใช่เตือนนะคะ แต่เป็นสิ่งที่ไพ่อยากบอกว่าคุณผู้ชมจะมีโชคมีลาภเข้ามา คุณผู้ชมจะมีโชคนะคะ อาจจะมีโชคดีในการเสี่ยงก็ได้นะคะ ก่อนสิ้นปี หรือได้รับสิ่งของมีค่าได้รับความรักจาก ใครบางคนนะคะ หรือมีคนบางใครบางคนหรือมีบุคคลหยิบยื่นสิ่งของมีค่าเงินทองนะคะ ความสุข ในครอบครัวก็เป็นได้นะคะ ที่ไพ่บอกว่าคุณผู้ชมจะพบกับความสุขนั่นเองนะคะ และจะมีโชคมีลาภเกิดขึ้นในดวงชะตาของคุณผู้ชมนะคะ อืม คุณผู้ชมจะได้ท่องเที่ยว คุณผู้ชมจะ มีการเดินทางท่องเที่ยวได้รับอิสระในช่วงก่อนสิ้นปีนี้ คุณผู้ชมจะมีความสุขในการ ใช้ชีวิต อิสระนะคะ อยากไปไหนก็ได้ไป เห็นไหมคะ กับเพื่อนรู้ใจกับน้องหมา <laughs> แต่งตัวสดใส พี่ไพ่บอกว่าคุณผู้ชมนะคะ จะได้รับเนี่ย สุดท้ายนี้ก็คือ พี่ไพ่จะบอกนะคะ ส่วนที่เตือนก็บอกไปแล้วนะคะ เนี่ย แต่อันนี้ไพ่บอกว่าสองใบนี้ไพ่บอกว่าคุณผู้ชมจะได้รับความสุข และจะได้เดินทางท่องเที่ยวนะคะ สำหรับคลิปนี้รับพลังงานแต่บวกบวกดีๆไปนะคะ สิ่งไม่ดีก็ทิ้งไว้ตรงนี้ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ